โซล่าเซลล์บูมบูมสอยดาวสวัสดีครับ วันนี้เราก็มารีวิวชุดนอนนาเหมือนเช่นเคยเนาะก็รุ่นนี้เป็น 1,600 วัตต์ pure sine wave นะครับ16 12 โวลต์นะครับ ระบบนี้นะครับ ตัวนี้ นะครับแบตที่เรานำมา test นะฮะจะเป็นตัว 50 แอมป์นะครับ กับ 100 แอมป์เนาะก็จะเราจะเปิดพัดลมแล้วก็หลอดไฟนะครับ ชุดนี้ ถ้าเปิดพัดลมกับหลอดไฟพร้อมกันนะครับ ก็แนะนำเป็นใช้เป็น 100 แอมป์นะครับ สามารถเปิดได้ทั้งคืนเลย แต่ถ้ามีพัดลมอย่างเดียว หรือว่าหลอดไฟอย่างใดอย่างหนึ่งก็ใช้แบตลูก 50 แอมป์ได้นะครับ ก็สามารถใช้ได้ทั้งคืนนะครับ ไม่มีปัญหานะฮะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาเปิดนะครับ ให้ดูนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับ ก็ เปิดอินเวอร์เตอร์นะครับ แล้วก็เปิดเบรกเกอร์นะครับเนาะก็ไฟมาแล้วนะครับ ก็เปิดพัดลมนะฮะ ก็ ประมาณนี้เนาะก็ชุดนี้ก็จริง ๆ ก็เคลื่อนย้ายได้สะดวกนะครับ ไม่ ได้ลำบากมากนะครับเนาะก็ สำหรับ ไปนอนสวนนอนนาเฝ้านาเฝ้าสวนนะครับ หรือว่าเฝ้าฟาร์มอะไรต่างๆแล้วก็สามารถเอาชุดนี้ไปใช้ได้นะครับ เคลื่อนย้ายสะดวกนะครับ ส่วนแผงเนาะก็แผงเล็กตัวนี้ก็ จริงๆ ถ้าเรากรณีที่เราไม่ใช้งานเนาะเราก็เอาออกมาชาร์จก็ได้นะครับ ผมกรณีที่เราไม่ได้เข้าสวนเข้านานะ ก็ออกมาชาร์จได้นะครับ หรือไม่ก็ติดบนหลังคาแบบ หลังคาแบบนี้ได้เลยเนาะเรื่องระบบนะครับต่างๆนะครับ สามารถสอบถามได้นะครับว่า ต้องการใช้ อุปกรณ์ขนาดเท่าไหร่นะฮะผมเพราะว่าทางร้านก็มีให้เลือกหลากหลายนะครับผมทางนี้ทางนั้นก็สามารถ inbox เข้ามาสอบถามได้นะครับ ตามงบประมาณเนาะ ประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูรีวิวการใช้งานจริงกันดีกว่านะครับผมโอเคครับ เดินเดิน นี่
อายว่ะเมื่อกี้มือมากระแทกกล้องอะ